เธออยากกินยำรวมมิตรเอาแบบแซ่บๆเลยนะคะ
จัดให้ค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะเป็นเมนูอะไร ไปดูกันเลย วัตถุดิบในวันนี้แชวบน้องปู จุ้งน้อย แกะเปลือกออกมาแล้ว และนี่น้องหมึก มีไข่หมึกด้วยนะ ตั้งกระทะ ใส่น้ำลงไป น้ำเดือดแล้ว ใส่น้องลงไปเลยจ้าชวว รวดเร็วทันใจ น้องหมึกลงไป สุกอีกแล้ว ต่อด้วยน้องปู ลงเลยจ้า เย้เย่สุกแล้ว เราไปเตรียมเครื่องยำกันเลยจ้า กระเทียม ตำเลยจ้าโชะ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  พริกต่อเลยจ้าชวบแล้วก็ตำเลยจ้า น้ำตาลปี๊บโชะชวิงน้ำปลานิดนึงเพื่อความกลมกล่อมชวบน้ำปลาร้า2 ช้อนชวบชวบน้ำกระเทียมดองชวบ มะนาวต่อเลยจ้า ส่วนผสมเข้ากันแล้ว เตรียมลงทะเลเดือดชวบน้องหมึกลงตามไปชวบ เอาให้เต็ม เต็มแล้วน้องเทศตามลงไปชวบชุบหอมแดงชวบหอมใหญ่ชูบต้นหอมผักชีฝรั่งขึ้นช่ายยาวไป ตำโหดโหดหัวชวบชวบ ตำโหดเหมือนโกรธผัว เสร็จแล้ว พร้อมเสิร์ฟ แซ่บเวอร์เนาะปูเนาะ เสร็จแล้ว
ขอบคุณค่ะ